อยู่ที่ EP 2 แล้วกับน้องเจเจนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงว่าเป็นครูอยู่ในเรือนจำกลางระยองตอนนี้อยู่เรือนจำกลางระยองเนี่ยเป็นครูสอนเขาแบบนี้อยู่นานกี่ปี
ใช่ เจอยู่แค่2 เดือนเท่านั้นเอง
อืม2 เดือน
ไม่ถึงด้วยใช่
อ่ะอยู่แค่2 เดือนแล้วก็ถูกย้าย
ใช่ค่ะ
ถูกย้ายไปที่ไหนฮะ
ไปที่ทัณฑสถานหญิงชลบุรีค่ะ
เหตุผลที่เขาย้ายไปเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าเรือนจำกลางระยองเป็นเรือนจำที่เป็นมาตรฐานสูงแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักโทษที่ คดี ร้ายแรงแล้วก็
อ๋อ
ตั้งแต่15 ปีขึ้นไปคือแบบว่านักโทษชั้นสูง
คือคดี คดีโทษสูงคดีร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยพอน้องเจเป็นคดีแค่เล็กๆน้อยๆเขาก็ต้องย้ายไปหญิงชนอ่ะ
ขั้น ขั้นสูงและโทษสูงใช่ ใช่
การที่เป็นครูเนี่ยเราไม่ได้สิทธิพิเศษอะไรที่ต้องอยู่เรือนจำระยองไม่ได้
ใช่ค่ะไม่ได้
อ่ะส่งเลยพอไปหญิงชนเปลี่ยนน้ำปุ๊บเป็นไง
พอไปหญิงชนปุ๊บ ก็เหมือนเดิมค่ะ
เป็นครูอีก
<laughs> เป็น ก็อยู่ฝ่ายการศึกษาเหมือนเดิมเพราะตอนแรกเราก็กะว่าเราก็อยากอยู่ธรรมดาธรรมดาเราก็เลยแบบ
อ่า
ไม่ยกมือ <laughs> ไม่ยกมืออะไรทั้งสิ้น
เออไม่ยกว่าเรามีความสามารถอะไร
ใช่แล้วก็นั่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เดี๋ยวเจ้าที่ใช้ตายเลย
เรารู้สึกว่า เราไม่ควร เราไม่ควรที่จะทำตัวให้มันดูเด่นเกินไป
<laughs> อ่า
อย่างที่คนอื่นเขาพูดอะจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย
อืม อ่า อ่าอ่าเสร็จแล้วก็ยังโดน
อืม แล้วก็เลยนั่งนิ่งๆไม่พูดไม่อะไร
เออ เออเออเออ
ตอนเขาเรียกอะไรพอ ย้ายเรือนจำเราจะมีเจ้าหน้าที่มี ผู้ต้องขังที่เป็น ผู้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ก็จะมาอะไรอย่างนี้เราก็นั่งนิ่งแต่
อ่า
เขาดูประวัติ เขาก็เลยไปตามหามาว่าคนนี้คือใคร
อืม
แล้วคราวนี้ เราก็เลยแบบ ต้องยกมือ
อ่า
แล้วพอ เขาถามว่าอยากมาอยู่ฝ่ายการศึกษาไหม
อืม
เราก็แบบได้ค่ะด้วยความที่ปฏิเสธคนไม่เป็นแต่ใจจริงอะก็คือแบบเราอยากอยู่แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละแต่ว่าคิดอีกแง่หนึ่งก็
อ่า อืมอืม
อย่างน้อยมันมีอะไรทำ
อืม
อย่างน้อย ตรงเนี้ยมันก็น่าจะมีคนเหมือนเราที่
อ่าอ่า
ที่เข้ามาโดยไม่รู้อีโหน่ยนี่หรือบางคนที่เข้ามา
อืม
แต่เขาอาจจะกลับตัวได้เราทำยังไงดี
อืม
โอเคไปอยู่ฝ่ายนี้ก็ได้ค่ะ
ก็ดีเหมือนกับน้องเจก็เลยแบบใช้ความสามารถที่มีให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นซะเลย
ค่ะ ซึ่งตอนอยู่หญิงชน
อืม
ขออนุญาตเรียกหญิงชน
ได้ยิงชน
หญิงชน ให้ถ่ายว่าเจทำตำแหน่งอะไรบ้าง
ตำแหน่งอะไรบ้างฮะ ล้างจานไม่ใช่แน่นอน <laughs> มี
โนะ มี
ล้างจานก็มี
ในครัวเจ้าหน้าที่ก็ทำกับอาหารอยู่ฝ่ายการศึกษามีสอนอังกฤษสอนจีนสอนป.1 ถึงป.6
เออ
แล้วก็มัธยม
เออ
แล้วก็ เป็นเลขาชมรม To Be Number One
เออ
แล้วก็เป็นฝ่ายประสานงานเวที
อืม
จัดเครื่องเสียง
โอ้ครบเลยเหนื่อยเลยตอนนี้เหนื่อยเลยพอเป็นปุ๊บเนี่ยเจ้าที่ใช้มันเลยตอนนี้มันเลย
<laughs> ทำกระดานข่าว ใช่ก็คือ
โอ้
ด้วยความที่ คนทำคอมยังไม่ค่อย
อ่าพอเรามีความสามารถมันก็
มีเยอะ ก็ทำกับพี่น้ำ
รับหน้าที่ตรงนี้นะ
ทำกับพี่น้ำ
พี่น้ำที่วาดรูป
ใช่พี่น้ำเป็นประธานชมรม To Be
เป็นประธานชมรมทีวีโอเคนี่คือเราทำทุกอย่างละอ่ะผมถามลึกๆอย่างเงี้ยมันมีทอมเข้ามาจีบเราไหมอยู่คุกเราสวยอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงแบบเนี้ย
ไม่ค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่มาจีบเรา
เพราะว่าตอนอยู่ข้างในเจไม่ได้ทำตัวเป็นผู้หญิงเลย
อ่า
แล้วแต่ว่าไม่ได้ทำตัวเป็นทอมนะบอกไว้ก่อนนะ
อ่าอ่า
ด้วยความที่ เราเข้าไปเราไม่รู้ว่าจะแต่งตัวสวยทำไมเราแค่ทำงานให้เจ้าหน้าที่
เออ เออ หมายความว่าเข้าไปเนี่ยไม่ได้ทำตัวเป็นผู้หญิง
แล้วก็ไม่ได้ทำตัวเป็นทอม
ขยาย แล้วไม่ได้ทำตัวเป็นทอม ขยายความได้ไหมฮะ
เราทำตัวเป็นตัวเองตอนอยู่บ้าน
อืม
ไม่แต่งหน้า
อืม ไม่แต่งหน้าเลยในคุกไม่แต่งหน้าผู้หญิงจะแต่งหน้าหมดนะในเรือนจำไม่รู้จะแต่งไปทำไมนะเมื่อวานไปถามมาแล้วบอกว่าผู้หญิงต้องสวยทุกวันเขาบอกอย่างนี้
ไม่แต่งหน้า ใช่ แต่ เจไม่แต่งหน้าเลย
ไม่แต่งหน้าเลย
ไม่แต่งหน้าเลย
ผมเผ้า
ผมสั้น
ผมสั้นแต่ก็เสื้อผ้าก็ตามนั้นไม่ได้สกปรกรุงรังไม่ใช่ก็คือแบบทำเหมือนกับให้ไม่เป็นที่น่าสนใจของคนเหล่านี้
ผมสั้น ใช่
อ๋อเขาก็เลยไม่มายุ่งกับเราไม่อยากมาสนใจเราเอาละ
เขาจะสนใจถามว่ามีคนเข้ามาพูดคุยหรืออะไรแบบนี้บ้างไหมก็จะมีค่ะเพราะว่าด้วยความที่
อืม
เขาเห็นเราบ่อย
อ่า
เราเป็นพิธีกร To Be ด้วย
อ่า อ่าเราเด่นน่ะเราเด่นคือมันก็จะเหมือนกับ
คนก็จะแบบเขามาแต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าการที่เราเข้าไปแล้ว ต้องมาอยู่กัน
อืม แบบนั้น
แบบนั้น แล้วงานของเรา เจ้าหน้าที่จะมองเรายังไงคือเรา
เราคิดครบ
ห่วงแค่เราทำงานก็พอ
คิดครบคือคิดคือเหมือนกับถ้าผมพูดว่าน้องเจเจอาจจะโทษไม่สูงด้วย
อืม
โทษไม่สูงด้วยคือรักษาชีวิตให้มันพ้นจบตรงนี้ไป
ก็ถูก
อะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงใช่ไหมฮะไม่ต้องไป
ใช่ค่ะ
บ้าบอคอแตกถูกไหมฮะเข้าใจได้เอาล่ะเนี่ยคือเรื่องราวของน้องเจเจ
อืม ค่ะ
และในตลอดระยะเวลา1 ปีที่อยู่ถูกไหม มีเหตุการณ์อะไรร้ายๆที่มันเกิดขึ้นให้เราเห็นไหมเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคน
อืมมีผู้ต้องขัง
อืม
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายลักษณะไหน
ผูกคอตาย
ผูกคอตายผมมีคำถามนิดนึงหญิงชนคนตั้งมากมายเขาไปแขวนคอตายไม่มีใครเห็นเหรอ
ตอนนั้นคือเราอ่ะไม่ได้เห็นเองแต่ว่า
อืม
เอาจริงมีตั้งแต่ระยองละ
อ่ะงั้นขอกลับไประยองก่อน
ขอแวะกลับระยองนิดนึง
ไปแวะไปก่อน
ค่ะ
ระยองนี่มีฆ่าตัวตายใน2 เดือนที่เราเจอมีเหมือนกัน
มีค่ะแต่ว่าไม่เสีย
แต่ว่าไม่เสียชีวิต อ่ะมันเป็นเหตุการณ์ยังไง
อันนี้ที่เรารู้แต่คนในเรือนจำบางคนไม่รู้
อืม อ่ะ
นอกจากคนที่ เขาเรียกอะไรต้องอยู่ยันเย็นกว่าคนอื่นนะคะ
อ่าโอเค
คือเราต้องทำงาน จะมีแก๊งเบเกอรี่ที่ต้องอยู่แล้วก็มีการศึกษาบางคนที่
อ่า อืม
อย่างเราต้องมาสอนตอนเย็นด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือขึ้นขังทีหลังถึงได้เห็นอ่า
ใช่ ซึ่ง คนนั้น ใช้ เชือกอะไรสักอย่าง
อืม
ที่เบเกอรี่
ครับ
ซึ่งเขากำลังเก็บล้างจานตอนนั้นอะคือกำลังจะอาบน้ำขึ้นรอบ
อืม ครับ
หลังกันแล้ว เราก็อาบน้ำกันเสร็จแล้วแต่ ตามหาคนนี้ไม่เจอ
อ่า ก็หากัน แล้วไปเจอที่ไหนฮะ
ก็เจอที่เบเกอรี่เนี่ยค่ะ
เจอที่เบเกอรี่ก็คือในห้อง store อะไรอย่างนี้ไหม
คิดว่าใช่เพราะเราก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปดูด้วยอะไรเงี้ย
แต่ลักษณะที่เพื่อนบอกเจอเขาแบบไหนอะสภาพ
ก็กำลังผูก
คือห้อยแล้ว
ห้อยแล้วแต่ว่าลงมาทัน
อ๋อเอาลงมาทันไม่เสียชีวิต
ใช่ไม่เสียชีวิต
ตาเนี่ย เขาได้บอกต่อจากนั้นไหมที่ไม่เสียชีวิตว่าเขาเพราะอะไรเขาถึงไป ทำแบบนี้
เอาจริงๆแล้วตัวเจเองอะ ไม่อยากถาม
อ่า แล้วพอมีข่าวเข้าหูไหม
มีแต่เลือกที่จะไม่ฟัง
ไม่ฟังเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวเขา
มันหดหู่กับเราด้วย
อ่ามันเป็นเรื่องที่หดหู่ก็เลยไม่ฟังผมว่าน่าจะเป็นเรื่องร้ายแรงพอสมควร
ใช่ อืม
ที่ทำให้เขาเสียความรู้สึกแล้วเขาปกติเหมือนเดิมต่อไปไหมหรือไม่ปกติแล้ว
ใช่ ตอนนั้นมันก็จะกลายเป็นว่า ผู้ช่วยงาน
อืม
หลายคนอาจจะไม่ชอบ
ไม่ชอบเขา อ่าเพราะเขาสร้างปัญหา
เพราะว่าใช่ด้วยความที่แบบว่าเขาเนี่ยจะได้ ขึ้นขังไม่เวลาเท่าเดิมแหละมันจะมีเวลาแบบ
ระบบ มันเปลี่ยนหมด
เอาคราวนี้ต้องรีบอาบน้ำแล้วงานก็ยังไม่เสร็จอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ก็กลายเป็นเขาต้องอยู่ยากไปเลยเพราะว่าเขาเหมือนทำให้กฎระเบียบที่มันหย่อนยานอยู่เนี่ยกลับมาตึงเหมือนเดิม
อืม ทั้งที่ปกติแล้วระยองคือตึงมาก
ตึงมากแต่ว่ามันคือมันเป็นระบบไงสมมติว่าเราขึ้นเราช่วยงานเจ้าที่เราขึ้นสายกว่าแบบแรกปกติแต่พอเขาทำแบบนี้ปุ๊บเจ้าที่ก็ต้องกลัวเฮ้ยเดี๋ยวคนอื่นไปฆ่าตัวตายอีกก็ขึ้นแม่งพร้อมกันหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ตอนนี้พวกเขาก็เลยไม่ชอบอันนี้คือเรื่องที่ระยองมีอีกไหมระยอง
ระยองเจอยู่ได้แค่2 เดือนไง
2 เดือนเอามาชนเลย
ก็ หญิงชนเนี่ย ตอนนั้นคือเจ เป็นโควิด
เป็นโควิด
แล้วอันนี้ก็ไม่ได้เห็นกับตาค่ะแต่ว่า
อืม
เราก็ต้องแยกกักตัวอีกแดนหนึ่ง
อืม
แล้วทีนี้ ก็จะมีการ เขาจะรู้กันเรื่องปล่อยกรณีพิเศษ
อ่าประกาศตัวปล่อยแขวนคอตาย
กรณีพิเศษ ซึ่งตอนนั้นเจไม่รู้
อืม
ว่ามันคืออะไรเพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย
อืมอืม
แล้วเนี้ยเราก็ได้ยินชื่อคนนี้ แล้วทำไมในห้องฮือฮากันจัง
เออคือฮาเหมือนตื่นเต้นแบบตระหนก
ใช่ค่ะเราก็เลยไปถาม
ตระหนกไม่ใช่คือฮาแบบดีใจถูกไหม
ใช่
อ๋อ
เราก็เลยไปถาม แล้วพอดีมีผู้ช่วยงานที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นเอาข้าวมาให้ใช่ไหม แต่เราไม่ได้ถามหรอกคนข้างๆเราเนี่ย
อืม
ก็แบบไปถามว่ารู้จักกันเหมือนกันก็แบบ ปล่อยตัวกรณีพิเศษ
อืม
ไอ้เราก็ อภัยเหรอวะกรณีพิเศษคืออะไรเราไม่รู้อ่ะ
อ่า
<laughs> ก็เราก็คิดว่าแบบกรณีพิเศษนั่นหมายถึงว่า
อ่า ได้กลับบ้านก่อนกำหนดในความคิดเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ มีอภัยโทษเดี่ยวๆหรออะไรแบบนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอเขามาบอกเล่าให้ฟังว่าแบบว่า
อืม
เขาหมายถึงอย่างนั้น
อ่า
ผู้ต้องหาคนนี้ เขาผูกคอตาย
อืม
แล้วก็ เขาก็เลยต้องให้ปล่อยตัวโดยการใช้ชื่อ
กรณีพิเศษ เล่าให้ฟัง ผมเนี่ยมีเหตุการณ์หนึ่งตอนผมอยู่แดน7มีน้องคนหนึ่งชื่อตั้มสักลายที่หน้า เล่นการพนันเป็นหนี้สินแล้วก็ไม่มีจ่ายในเรือนจำผู้ชายก็จะถูกเรียกมาเก็บยอดคือถูกเรียกมาทำร้ายเตะตบว่าวันนี้ได้ยังเอาบุหรี่มาคืนยังเขาก็หาไม่ได้และเขาก็ยังติดเล่นการพนันจนเขาหาไม่ได้เขากลัวมากทำไงรู้ไหมฮะเขาก็แอบขึ้นไปเรือนนอนแขวนคอตายตายจริงๆเหมือนกัน คืนนี้เรื่องผู้ชายเรือนจำชายก็มีแบบนี้สะเทือนใจและเรือนจำชายมันมีแบบนี้ไม่รู้ว่าเรือนจำหญิงมีไหมเวลาเขาตายแขวนคอตายคนส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับแขวนคือใช่ไหมแล้วยืนโต๊ะเหมือนที่เราดูในหนังอ่ะแล้วก็เตะให้น้ำหนักตกถูกไหมแล้วก็ห้อย
ค่ะ
แต่ในคุกนั่งตาย นั่งขัดสมาธิบนพื้นแล้วเชือกผูกคอแต่คอพับอย่างนี้ ผมก็ยังมีคำถามอยู่ว่ามันตายได้ยังไงโดยธรรมชาติมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราแบบหายใจไม่ออกไปไงมันก็ต้องเด้งกลับถูกไหม
อืม ใช่
คือมันมีเรื่องแบบนี้เยอะอยู่ในคุก งั้นประสบการณ์เนี่ย1 ปีที่อยู่มาเนี่ยได้อะไร
หนึ่งเลยนะเจคิดว่าเจได้บุญ
ได้บุญเหตุผลเพราะอะไรถึงคิดว่าติดคุก1 ปีได้บุญ
เจเชื่อว่าสิ่งที่เจสอนไป
อืม
บางคนนำกลับมาใช้ในชีวิตประจำวัน
เออ
แล้วก็
เออ
พอเขาพ้นโทษออกมาเขาทักมาหาเจ
อืม
หนู พ้นโทษแล้วนะหนูทำงานอย่างนี้นะหนูเอาที่พี่เจใช้ ที่เจบอกมาอย่างนี้นะ
เออ หมายความบางคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพอไปอยู่กับน้องเจเจได้ภาษาอังกฤษมาต่อยอดงานข้างนอกได้
ใช่
โอ้โหความคิดบวกมาก
แล้วก็
มีอะไรได้มากกว่านี้ไหมอ่ะ
จะมีผู้ต้องขัง
อืม
ที่อยู่ข้างในคือบางทีเจก็เข้าไปเป็นวิทยากร
อืม อ่า
ว่าเราก็เคยอยู่ตรงนั้น
อ่า
แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
อ่า
เพราะฉะนั้น ตอนอยู่ตรงนั้นไม่ต้องถามตัวเองเลยว่าทำไมฉันทำแบบนี้ ถามตัวเองอย่างเดียวเลยว่า เราจะออกไปยังไงให้ได้ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด
เออ
ไม่กลับมา
เออ
เจเคยบอกเจ้าหน้าที่ว่า กับทุกคนในเรือนจำว่า เจจะกลับมาเรือนจำอีกครั้ง
อืม
แต่ในฐานะวิทยากร
อ่าปรบมือฮะเยี่ยมมากเลยเอาละฮะนี่ก็คือเรื่องราวของน้องเจเจ
เท่านั้น ค่ะ
นะครับอยากน้องเจเจฝากหน่อยสำหรับ คนที่แบบเนี่ยมันไม่ควรติดคุกอ่ะมันติดคุกอ่ะอ่ะฝากภาษาไทยก่อน
<laughs> สำหรับคนที่ ไม่ว่าจะก้าวพลาดไปหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ผีผลัก
อ่าผีผลัก
<laughs> ผีผลักผีผลัก
ผีผลักเข้าคุก
ผีผลักเข้าคุก
ผีผลักเข้าคุกก็ได้เอ้า อืม
อย่าโทษตัวเอง
อืม
ทุกคนมีเหตุผลในตัวของมัน
อืม
เราแค่ใช้ชีวิต ในที่แห่งนั้นนะคะ ให้ดีที่สุดใช้ความคิดให้ได้มากที่สุดใช้สติให้ได้มากที่สุด อย่ามัวแต่โทษตัวเองจนทำให้ชีวิตเราข้างในมันแย่ไปหมด
อืม อ่ะขอภาษาจีนซะหน่อยได้อะไรก็ได้
ภาษาจีนเอาอะไรดีอะคิดไม่ออกแล้วเนี่ย
แล้วแต่เลยฮะเป็นคนเก่งถึง 4-5 ภาษานะเดี๋ยวเอาไปภาษาไทยไปละเอาภาษาจีนก่อนแล้วก็ภาษาอังกฤษ
กำลังคิดภาษาอยู่ตอนนี้ตื่นเต้นพูดไม่ออกเลย
ละฮะ อวยพรเขาได้คนดู ขอให้คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจเอา
แรงบันดาลใจภาษาจีนอะไรเนาะสอนเขาสอนได้นะ
คิดยากยากใช่ไหม
สอนเขาอะได้แต่
เพราะว่ารายการผมมันเลียวไงฮะคือเล่นกันสดๆไม่มีตัดต่อด้วยภาษาอังกฤษก็ได้
โอเคโอเค For everyone, I hope and I wish you all successful in everything in your life. Everything you dream will become true. Don't worry about your mistake because something not how to say <laughs> okay, I just have you all good luck. Thank you.
Thank you ที่พูดมาผมฟังไม่รู้เรื่องนะบอกตรงฟังไม่รู้เรื่องโอเควันนี้ขอบคุณน้องเจเจมากนะที่มาแชร์ประสบการณ์หวังว่าทั้ง2 EP เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็เรื่องราวของน้องเจเจเนี่ยเขาเรียกว่าผีผลักเข้าคุก
ผีผลัก
เป็นคนที่ไม่ได้ทำตัวเกเรนะยังสามารถเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้นะครับอ่ะ
อ๋อขอฝากอะไรอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตอนนี้เจเจนะคะก็ รับเป็นวิทยากรในเรือนจำแล้วก็
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การดำเนินชีวิตหรือการ
อืม
ประกอบอาชีพและ ตอนนี้กำลังมีโครงการใหม่
อืม
ที่กำลังจะทำกับหญิงชน
อ่า
นั่นก็คือการเสริมสร้างและพัฒนาบุคลิกภาพ
อ่า
ซึ่งไอตัวนี้มันจะต่อยอ
อืม
ดได้ในที่นี้หมายความว่าการยืนการเดินการนั่งการพูด
อืม
เราออกไปเราสามารถเอาไปทำอาชีพ PC Pretty เชียร์ขายนักแสดงอะไรพวกนี้ได้
อืม อืม ทำได้หมด
ค่ะอันนี้เจฝากไว้ด้วยนะคะฟรีนะคะ
นี่ เดี๋ยวน้องเจมี Facebook มีอะไรให้คนติดตามไหมเดี๋ยวส่งให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้
<laughs> มีค่ะ ได้เลยค่ะ
งั้นวันนี้ผมหรั่งพระนครกับน้องเจเนี่ยขอลาไปก่อนแล้วมาพบกับหรั่งพระนคร Official EP ต่อไปว่าผมจะเชิญใครสำหรับวันนี้เราสองคนขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ